โอเคครับผมตอนนี้เราอยู่ในช่วงดิวรีวิวของกันอีกแล้วนะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกไปช่วงนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ Blue Exorcist เกือบทั้งหมดนะครับผมนะ ก็อย่างที่บอกไปในคลิปที่แล้วก็คือจะรีวิวเป็นในส่วนของงาน ichiban kuji งานจับฉลาก H นะครับผมนะ ก็ของ Mephisto นั่นเองนะครับ ก็ มีอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับผมนะเล็กๆน้อยๆลิ้นพันเองครับผมนะก็ผมจะบอกว่ากล่องอ่ะมันก็ดูดีใช่ไหมแต่ว่า กล่องดูดีก็จริงครับแต่ว่าหลังจากจบคลิปที่แล้วเนี่ย ผมได้กลิ่นแปลกๆฮะ กลิ่นแปลกๆจากกล่องฮะคือมันเป็นกล่องเก่าเก็บมันนานหลายปีนะครับผมนะกลิ่นก็มันเป็นกลิ่นยังไงไม่รู้ว่ะแต่ว่าผมไม่ชอบเลย <laughs> ได้กลิ่นทีผมนี่ดมยาดมทันทีเลยฮะไม่ได้ปวดหัวเลยนะผมไม่ชอบกลิ่นมันฮะ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมรีบแกะแล้วเอากล่องไปไว้ไกลๆก่อนนะครับผมนะ โอเคครับกล่องเหมือนเดิมทุกอย่างทุกประการนะครับผมนะ Mephisto Pheles นะครับโอเค ก็ Mephisto เนี่ยหายากนะครับผมนะหายากกว่าแมวคุโระอีกนะครับผมนะ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันจริงงานจับฉลาก H ไม่ได้มีแค่2ตัวนี้นะครับรู้สึกจะมีชิเอมิไอ้นี่ด้วยนี่จังของชิเอมิอ่ะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามีตัวอื่นอีกหรือเปล่าอันนี้ผมไม่มั่นใจเท่าที่ผมเห็นนะใน ตลาดที่เขาแบบขายอย่างเงี้ย ไม่ใช่หมายถึงตลาดแบบตลาดที่เขาแบบขายของตลาดนัดไม่ใช่อย่างเงี้ยหมายถึงตลาดขายของออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย ที่ผมเห็นนะมีแค่3ตัวนะครับผมนะซึ่งชิเอมิก็มีแค่ล้าน2ล้านเองมั้งที่ เห็นขายนะส่วนเมฟิโต้นี่แทบไม่เห็นเลยครับมีร้านนี้ที่ผมซื้อเนี่ย ร้านนอกจากพวก eBay อย่างนี้ผมไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะครับก็ใครที่ เพิ่งดู Blue Exorcist ช่วงนี้ก็อาจจะหาของเก็บกันใช่ไหมผมก็รู้ๆกันอยู่ ก็ลองไปหาดูเผื่อเจอนะครับผมนะ หายากอยู่นะครับผมก็นั่งหาพอสมควรนะครับผมนะถ้าเจอก็ซื้อมาถ้ามันไม่แพงมากนะครับผมนะ ถ้าแพงเกินไปก็ไม่ซื้อกินเหมือนกันไหมโอ้ โอ้เหมือนกันเลยฮะ <coughs> โอ้ยโอ้ ไม่เอาละเอาไปโยนไกลๆเลยได้ยินเสียงไหม <laughs> ตึงๆตรงนั้นนะ โอเคฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกมาก่อนเลยฮะ ดึงออกมาด่วนๆฮะตัวที่แล้วไม่ได้ดึงครับตัวนี้ขอดึงโอ้ดึงไม่ได้ว่ะไม่ให้ดึงเลยตรงนี้ ต้องใช้อันนี้อยู่ดีฮะ ไม่ไหวจริงว่ะกลิ่นเหม็นเน่าเขาไปเก็บมาจากไหนวะ โมเดลตัวนี้โอ้โห ร้านที่ผมไปซื้อคือหมดแล้วครับผมนะมีแค่2ตัวนะโอ้ไปไกลๆเลยครับกล่องเนี่ย โอ้ขออนุญาตโยนครับผมนะ เหม็นเน่ามากครับผมนะ เหม็นกลิ่นแบบเก่าอะครับผมนะดูจากสกอตเทปข้างหลังนี้น่าจะรู้กันนะว่ามัน ออกแนวเกือบเหลืองๆแล้วในกล้องมันผมเปิดไฟสว่างไปอะมันต้องแบบ ผมเห็นเองกับตาครับผมนะ โอเคก็มารีวิว Mephisto Pheles ที่เป็น หมากันดีกว่านะครับผมนะอุ้ยทำหน้าเหมือนในไอ้นี่เลย ผมเก็บเพราะว่ามันหายากนะมันไม่ค่อยมีใครทำแบบโมเดลรูปหมาอะไรอย่างเงี้ยพวกแบบ เป็นสัตว์เนาะส่วนมากน่าจะมีแค่แบบคุโระไหมถ้าแบบทำมาคู่กับโมเดลนะครับผมนะ ส่วนมากจะไม่มีนะครับน้อยมากที่จะมี ถือว่าทำสวยเลยครับผมนะเดี๋ยวผมให้ดู detail ใกล้ๆเลย นี่ แล้วก็ทำเป็นไอ้นี่และเข็มกลัด Exorcist ตรงนี้ด้วยนะครับผมนะใส่ใจรายละเอียด สุดๆแล้วก็เป็น Exorcist สีฟ้าเอ้ยสีชมพูครับผมสีฟ้าไง ข้างหลังก็เป็นรูปไอศครีมนะครับ Mephisto มีหมวก Mephisto อยู่ข้างบนด้วย ลุงตัวตลกนะครับผมนะ ตรงนี้เขียนว่าอะไรวะ เขียนว่า banpresto BP 2016เอ้ยใช่ป่าวะ2013 China ครับผมนะในกล้องน่าจะไม่เห็นเพราะมันตัวเล็กมาก กล้องไม่ค่อยโฟกัสอะไรใกล้ๆด้วยครับผมนะ ก็เป็นงานหายากอย่างหนึ่งเลยนะครับ โอเคน่าจะประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ครับผมนะเพราะว่าเป็นตัวเล็กๆรีวิวสั้นๆครับผมไม่มีอะไรมาก ก็ถ้าใครชอบนะครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ไว้ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆรับชมกันอีกเลยเนาะ สำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะผมว่าต้องไปดมยาดมต่อละกลิ่นมันยังเหม็นอยู่แถวนี้เลย กลิ่นมันคงกระพันเลยวะโอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม